สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ก็วันหยุดเช่นเคยนะครับพรุ่งนี้ก็จะทำบุญบ้านนะครับ ก็เกลี่ยบ้านนิดหน่อยนะครับก็เพิ่นนะครับ ถังแตก นี่ครับเห็นไหม นี่นะครับ ถังแตกเราจะมาทำการเชื่อมถังด้วยกันครับ ถ่ายรูปไปยัง กดถ่ายรูปไปได้นะนี่นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูวัสดุอุปกรณ์ นี่นะครับ อันนี้ความรู้จากประสบการณ์ที่เคยเห็นตาทำครับแกก็จะใช้โฟมนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์เชื่อม น้ำมันเบนซินครับ มาดูด้วยกันครับว่าจะได้ไม่ได้ <laughs> นับแรกก็หยอดลงไปเลยครับ นี่มาดูมาดูมาดูใกล้ๆครับ มันที่ไปอย่างนี้เลยครับน้ำมันเบนซินมันจะกัดเข้าไปเลย เนาะก็ไม่ต้อง ไม่ต้องให้มันเปื่อยมากครับ อ่ะพอเราได้นะครับ ก็จะได้ประมาณขนาดนี้นะครับแล้วก็เอามายาแนวใส่เลย ติดไหมเนาะ เอามือโดนได้นะครับไม่เป็นไร รับรองไม่รั่วครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเด้อ แทนกาว นี่ครับ ลองไปทำดูครับลดต้นทุน ดีกว่าเราจะไปชั่งกิโลขาย ไม่จักตังครับ ทีนี้ผมก็โป๊ะด้านหลัง อัดด้านหน้าเพิ่มอีกสักหน่อยครับ ทีนี้ท่านก็จะได้ถังกลับขึ้นมาใช้เหมือนเดิมครับ เหมือนเป็นการยาแนวนั่นนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ภูมิปัญญาชาวบ้าน <laughs> โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปดีๆนะครับติกดีๆบ้านๆนะครับผม วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม